สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ยโอ้โหเล่นน้ำไหมล่ะน้ำตาล ฮะ ไหน โอ้ ไงบ้างเนี่ยโอ้ยดำน้ำ หาย
ไม่ได้นะ
เออ อาโท ตอนนี้อยู่หนองคายครับผมอยู่หนองคายปาโตวัดคำโคนสว่าง พากันมาเล่นน้ำ <laughs> เออ บรรยากาศน้ำครับโอ้โห ปลาเยอะ ทำอะไรครับอันนี้ ตอน
โอ้เขาจะมากรีดยาง
กรีดยางวะมีได้ข่าวว่ามีคนไปลักกรีดยางก็เจ้าเดี๋ยวมึงดู ไหนอยู่ในหุ่นเป็นบ้าเป็นโอ้เต้นอยู่ในหุ่นพี่น้อง <laughs> คนป่า ห้วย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 ผู้ใดนี่ เดี๋ยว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  ปลายางก็เจ้าเด้ปลายางก็เจ้าเด้เดี๋ยวน่ะออกมาก็จะสิจับ เฮ้ย
เหมือนใบไม้ ใบเดียว ที่หลงเหลือไว้
โอ้
ฉันต้องการเก็บเอาไว้นานๆจงอย่าเอาไป สิ่งเดียวที่ขอไว้ อย่ายื้อแย่งเธอไปจากฉันเลย
โอ้แน่นอนเลยวะ
เป็นมายังนี่กรีดยางไหมเนี่ย โอ้ย
<laughs>
มันปลามาดิ
โอ้ยอายแกเจ้า เนี่ยสิแจ้งความจับได้นี่ไปไปไป <laughs> นึกว่าพับเมายาบ้า <laughs> ผมไม่ได้พี่น้องได้ไปเอาไปมันซ่อนแล้ว เนี่ยนี่อาลาด้วยนะ พูดนะไปแล้วแล่นคำ ไปพูดเรื่อง บ้านซี่แล้วเลย ไปเด้อพังคุณนะ โอ้ เด็กหน่อยมวน โอ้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  มึงเด้อพี่น้องมวนพาเมายาบ้าเด้อ <laughs> โอ้ เป็นไหมครับ <laughs>
เหมือนใบไม้ ใบเดียว ที่หลงเหลือไว้
โอ้
ฉันต้องการ
บรรยากาศ
เอาไว้นานๆเอาไป ขอไว้ อย่ายื แย่งเธอไป จากฉันเลย
ครับผมสวัสดีครับ <laughs> โอ้ครับผม ม่วนป่านเล็กน้อยป่านพระเมายาบ้าพี่น้องแต่บ่แม่นเด้อ <laughs> ม่วนสไตล์จอนนี่จอนศิลป์ครับ ชมบรรยากาศนะครับ ระวังเด้อครับอยู่ตรงหน้าครับอยู่ฝายน้ำล้นกับบ้านคำโคนสว่างจังหวัดหนองคายเป็นยังไงครับบรรยากาศ ฝนก็กำลังสิตก เป็นบรรยากาศเด้อ ครับผมเดี๋ยวพาเด็กๆกลับบ้านแล้วครับฝนจะตกครับพี่น้อง ฟ้าฝนสิตกพี่น้องเออ <laughs> ไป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 เดี๋ยวเขามาเล่นใหม่เร็ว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 
เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นไข้ไม่ให้เราตะกี้แดดมัน
ม่วนว่าตัน ฮะม่วนว่า ม่วน พาเด็กหน่อยกลับบ้าน
นี่ใครวะ เพชรมา
ได้
เดี๋ยวนุ่งพอดีตัวกลับเลย
ครับครับเด้อเจ้า ไม่ได้เจไม่ได้เรียนให้เจครับ นั่นน่ะอยาก
ว้าโป้แนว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  ฮัลโหลฮัลโหล กลับแล้วครับ
มาเพชรจะใส่